คุณผู้ชมค่ะที่ไหมถืออยู่ในมือนี้นะคะ สีแดงสวยสดใสมีสไตล์โมเดิร์นมาก ๆ แบบนี้นะคะ นั่นก็คือ SKA Cordy ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเขามีเห็ด สาม ชนิดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเห็ดถั่งเช่าทิเบต เห็ดยามาบุชิตาเกะ และก็เห็ดหลินจือนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเห็ดทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยมีสรรพคุณที่ดีมาก ๆ อยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะพูดคุยกับผู้ที่สร้างสรรค์ SKA Cordy ขึ้นมานะคะ นอกจากสไตล์โมเดิร์นแบบนี้แล้วเจ้าของนะคะเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีหัวคิดที่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ นั่งอยู่ข้างใหม่แล้วนะคะ คุณสกาเวชมงคลกร ซี อี โอ ห้างหุ้นส่วนจำกัดดารัตอินเตอร์เทรดดิ้งเจ้าของแบรนด์ SKA Cordy สวัสดีค่ะคุณสกา
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคงไม่ต้องสงสัยแล้วนะคะว่าทำไมถึงชื่อ SKA Cordy นะคะ ชื่อเดียวกับเจ้าของแบรนด์เลยนั่นเองค่ะ คุณสกาแต่ไม่สงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมถึงเลือกใช้ชื่อจริงของเรามาตั้งชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ
จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าตัว SKA Cordy อะค่ะมีที่มาที่ไปนะคะก็คือด้วยความที่พี่อะได้มีโอกาสไปเปลี่ยนชื่อกับพระอาจารย์เณรที่พัทลุง
ค่ะ อืมอ๋อ
แล้วณขณะนั้นเองเนี่ยเราก็อยากที่จะทำ
ค่ะ
Product อะไรอยู่แล้วก็เลยตั้งชื่อออกมาเลยว่าเป็น
อืม
SKA Cordy ค่ะแล้วไม่พอค่ะในส่วนของตัวสกาเองเนี่ย
อืม ค่ะ
เรามา
ถ้าแยกเป็นตัวอักษร
ลองถ้าแยกเป็นตัวอักษรใช่มันมีที่มาที่ไปค่ะก็คือตัว S นะคะก็จะย่อมาจาก
ค่ะ
Superfood
อือฮึ
ซึ่ง Superfood ก็คือเห็ดที่รวมตัวกันเป็นราชาสมุนไพรนะคะก็คือ
ค่ะ
superfood จริงๆนะคะแล้วก็ตัว
อืม
K นะคะก็คือจะย่อมาจากตัว King of Mushroom นะคะอย่างที่รู้กันว่าตัวถั่งเช่านะคะแล้วก็มีส่วนผสมของตัวเห็ดยามาบูชิตาเกะนะคะแล้วก็มีในส่วนที่เป็นเห็ดหลินจือรวมถึงโคเอนไซม์
ค่ะ ใช่ค่ะ
คิว เท็น นะคะในส่วนนี้เองค่ะน้องไหมมันไปช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดให้เราได้ด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็ในส่วนของถั่งเช่าเองนะคะมีผลวิจัยรองรับมากมายเลยว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงแล้วก็มันไปเพิ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ในส่วนที่ช่วยเพิ่มตัวที่ต้านไวรัสแล้วก็
อือฮึ
ส่วนตัวที่ฆ่ามะเร็งเหมือนเราเพิ่มพลทหารในร่างกายของเราอะค่ะในเวลาที่เราภูมิตกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ต่อมาเลยก็จะเป็นตัว A เนาะ
ค่ะ
ตัว A ก็จะเป็น antioxidant ค่ะก็คือื
อ ม
อนุมูลอิสระเราสามารถเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้ด้วยอนุมูลอิสระมันจะเกิดขึ้นเมื่อเมื่อเราสะสมที่มันเป็นสารพิษเช่นเราอือกกำลังกายมากเกินไปผิดวิธ
อ ม ทำอะไรที่มันเกินคีวามพอดีอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่หรือว่าเราอาจจะกินสารที่ไม่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลไขมัน
อืม
คาร์โบไฮเดรตที่มากเกินไปมันก็ไปสะสมในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงมลพิษที่ตอนนี้ก็เป็นปัญหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อนุมูลอิสระในร่างกายมันมีเพิ่มสูงขึ้นแต่ว่า SKA Cordy เนี่ยค่ะจะเข้าไปช่วยเพิ่มในส่วนที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายของเราด้วยมีผลวิจัยรองรับชัดเจนเลยว่าของเราอะค่ะมี
อ๋อ ค่ะ
test report ว่าไม่มีสารสเตียรอยด์ตกค้างนะคะแล้วก็ไม่มีพิษต่อตับและไตด้วยตรงนี้เรากว่าจะวิจัยชั้นชิ้นหนึ่งเราใช้
อือฮึ อืมใช้ระยะเวลา
งบประมาณเป็นเกือบล้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
โอ้
ต้องมีการของงบประมาณจากมหาลัยขอทุนจากรัฐบาลเพื่อทำผลตรงนี้ออกมา
ค่ะ โอ้โฮ คุณผู้ชมค่ะ เหมือนนั่งพูดคุยกับนักวิจัยจริง ๆ เลยนะคะ แต่คุณผู้ชมคือใหม่เนี่ยนะคะมีโอกาสได้เห็นส่วนประกอบที่สำคัญซึ่งอยู่ด้านข้างของ SKA Cordy ค่ะ มีทั้งหมดแค่ส่วนผสมแค่ สี่ชนิดเท่านั้นที่เป็นหลักๆ อันนี้ไม่มีอย่างอื่นแบบเพิ่มเติมเลยเหรอคะทำไมอะคะทำไมเลือกใช้แค่สี่ชนิดนี้เพราะอะไร
ใช่ค่ะ อืม เพราะว่าสี่ชนิดนี้นี้ค่ะ พอมารวมตัวกันแล้วเนี่ยน้องใหม่มันจะช่วยในเรื่องของระบบเลือด
อะฮะ
มันจะเข้าไปช่วยให้ระบบเลือดดี อย่างที่คนจีนมักจะบอกว่าแบบเลือดลมดีอะไรก็ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ อาอะไรก็ดีใช
เพราะฉะนั้นเลือดมันไปหล่อเลี้ยงทุกอย่างในร่างกาย
่ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบำรุงตับ บำรุงหัวใจ บำรุงทุกส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันพอเลือดดีแล้วร่างกายเราก็จะดีอยากให้เป็นสินค้าที่ทุกคนทานได้ทั้งครอบครัว
ค่ะ อืม
ค่ะ อย่างตอนนี้ที่บ้านพี่เองก็ทานกันหมดเลย เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่แม้แต่ลูกอายุสิบขวบ
อื ม
เพราะว่ามันช่วยเรื่องสมอง
แสดงว่าเด็กทานได้อายุเริ่มต้นที่ทานได้นี่สิบขวบขึ้นไปทานได้แล้วก็ผู้ใหญ่ทานได้เหมือนกันนะคะทีนี้ต้องถามหน่อยค่ะว่าอย่างปกติเราจะได้ยินคำว่าเห็ดถั่งเช่าอะ
ใช่สักสิบขวบขึ้นไป ใช่ค่ะ อืม
อ่ะมันจะมีถั่งเช่าเยอะแยะมากมายแต่อันนี้ของเราเห็ดถั่งเช่าทิเบตต่างจากถั่งเช่าอย่างอื่นยังไงคะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าเห็ดถั่งเช่าทิเบตของเราเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเรามี อ่า ตัวฟาร์มที่เราเพาะเอง แล้วก็เราใช้สรรพคุณที่เป็นดอก
ค่ะ อือฮึ
ดอกตัวนี้เนี่ยมันช่วยเรื่องอะไร ก็คือการวัดผลนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนจะกินถั่งเช่า แต่ว่าเวลาวัดผลเขาวัดจาก อ่า สารออกฤทธิ์ที่เรียกว่าคอเดซิปิน
อือฮึ
ตัวคอเดซิปินเนี้ยมันมีมากที่สุดที่อยู่ในดอก
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ดอกทำอะค่ะ ซึ่งดอกเป็นส่วนที่แพงที่สุด แต่ว่าเราเลือกที่จะใช้ดอก เพราะว่า
ค่ะ
อยากให้คนเห็นผลว่ากินแค่เม็ดเดียวก็รู้สึกได้อะไรแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่าง SKA Cordy อย่างเงี้ยค่ะเราเปิดตัวมานานหรือยังคะคุณสกา
จริงๆก็เปิดตัวมาได้ประมาณสักห้าเดือนนะคะ
ถ้าจะพูดง่ายๆเลยคือเราเป็นน้องใหม่ในด้านของถั่งเช่าห้าเดือนเองเราทำการตลาดยังไงคะคุณสกา
อ๋อ ปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะก็ใน
ค่ะ
ในเชิงของคุณภาพที่เรามั่นใจในสินค้าเองนะคะ
อืม
เราก็มีการเหมือนกับทำการตลาดผ่าน ผ่านคนรู้จัก มีระบบตัวแทนนะคะ แล้วก็เหมือนกับใช้การตลาดออนไลน์เป็นสื่อ
ค่ะ ที่เห็นอยู่ในมือนี้นะคะก็คือหนึ่งกระปุกหนึ่งกระปุกมีกี่เม็ดคะ
หนึ่งกระปุกมี สามสิบ เม็ดค่ะ
สามสิบเม็ดนะคะนอกจากเป็นกระปุกอันนี้ใหม่ขอเนี่ยโชว์นิดนึงอันนี้เรามีแบบเป็นซองด้วย
ค่ะ ใช่เรามีแบบเป็นซองด้วย ก็คือสำหรับคนที่บางทีอาจจะอยากทดลองดูก่อน แบบว่าทานอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า เอ๊ะ อยากจะลองดูว่าได้ผลลัพธ์จริงหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ น้องไหม ก็สามารถทดลองได้แบบ
ค่ะ
สิบ เม็ดค่ะ
โอ้เรียกว่างานนี้คุ้มค่ามากๆที่ขอกระซิบถามถึงอนาคตบ้างดีกว่า ตอนนี้ feedback ดีขนาดนี้นะคะแล้วก็มีผู้ใช้ที่แบบใช้จริงแล้วก็รู้สึกได้ถึงความแตกต่างที่แท้จริงอนาคตเราจะมีแบบผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นเพิ่มเติมอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม แน่นอนค่ะด้วยความที่กระแสมาแล้วเราตั้งใจที่จะผลิตของที่คุณภาพดีจริงๆ
ค่ะ
เราจะมีซีรีส์ถัดๆไปนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
Cordy Drinks หรือจะเป็นเหมือนกับตัวชาสมุนไพรที่มีส่วนผสมที่ทำให้เหมือนกับเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
แล้วก็ทำให้ เอ่อ คนที่รับประทานชาอยู่แล้ว อาจจะต้องมาทดลองทานชาของเรานะคะ แล้วก็จะมีในซีรีส์ถัดๆไปที่เป็นอาหารเกี่ยวกับเพื่อสุขภาพแน่นอนค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะสนใจอยากจะลองรับประทาน SKA Cordy จะติดต่อได้ตามช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ SKA Cordy นะคะ หรือจะโทรศัพท์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะคะ
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะคุณสกาค่ะฝากผลิตภัณฑ์ SKA Cordy กับคุณผู้ชมหน่อยเชิญค่ะ
จริงๆ SKA Cordy เองตั้งใจที่จะทำผลิตภัณฑ์ดีๆออกสู่สังคมนะคะ ก็อยากให้ ลูกค้านะคะที่ทานถั่งเช่าอยู่แล้ว หรือว่าอยากจะทดลองทานเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันตัวเองในช่วงที่เราต้องสู้กับหลาย ๆ มลภาวะในปัจจุบันนี้นะคะ ในส่วนของคนที่อยากจะหาช่องทางรายได้เสริมในช่วงนี้นะคะ เป็นโอกาสที่ดีเลย เพราะว่าเราก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็เหมือนกับอยากจะทำเป็นโครงการสุขภาพดีมีเงินใช้ ให้คนที่ได้เข้ามาร่วมโครงการมีทั้งสุขภาพที่ดี แล้วก็มีเงินใช้ในสังคมไทยนี้ไปพร้อม ๆ กันขอบคุณค่ะ
และวันนี้ค่ะทางรายการของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณสกาเวชมงคลกรมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับสถานที่ถ่ายทำนะคะ อุทยานอาหารเกาะลันตาสุวรรณภูมิค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ วันจันทร์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณทางทีวีไฟว์ เอช ดี วัน เรากลับมาเจอกันได้ใหม่กับรายการช่อง ห้า วาไรตี้ วันนี้ใหม่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ